ราศีตุลนะครับ เกณฑ์รายเดือนนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรสำหรับนี่นะครับเป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะครับ อาจารย์ไม่ได้เห็นดวงใครสักคนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากคุยกับอาจารย์แบบสดๆ ก็จองคิวทางแชทหรือทางเพจนะครับ ดูดวงอาจารย์อุ้มฟันดวงได้นะครับ ทุกคน ตอนนี้นะครับ ชาวราศีตุลทั้งหลาย อาจารย์ขอให้เดือนพฤษภาคมนี้นะครับ เป็นเดือนที่เราอยู่นิ่งๆเงียบๆแล้วต้องรอบที่สุดนะครับ เพราะว่าจังหวะดาวนะครับหนึ่งเลยเขาบอกว่าตัวเองให้ระวังในการทำงานจะมีปัญหากับผู้ใหญ่นะครับ มีโอกาสนะครับจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ได้ หรือนะครับคนที่เขาเรียกว่าอาวุโสกว่า หรือว่าอยู่เหนือกว่าเรา เขาอาจจะสร้างเรื่องสร้างราวหรือว่าทำเรื่องให้เราต้องไปแก้ไขหรือว่าเรื่องราวนั้นนะครับ ส่งผลมาถึงเราได้ เพราะฉะนั้นนะครับต้องรอบคอบให้มากที่สุดเลยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับคืออะไร เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวเองเนี่ยนะครับทำอะไรก็ตามเดือนนี้นะต้องบอกนะจะใจร้อนด้วยครับรู้สึกว่าบางทีเราจะรู้สึกหงุดหงิดง่ายเพราะว่าจังหวะทั้งดาวพฤหัสที่ทำไมตกช่องเสียไปแล้วเนี่ยคือเรื่องของเหตุผลเนี่ยนะครับ ดาวที่เป็นเรื่องของเหตุผลตกช่องเสียไปแสดงว่าอะไรหนึ่งแล้วเราเองจะเจอคนที่ไม่มีเหตุผลแล้วหนึ่งสองเลยนะครับเราจะใจร้อนมากขึ้นแล้วหนึ่งอีกสองสามเลยนะครับคืออะไรที่ตัวเองเคยมีเหตุผลก็จะไม่มีเหตุผลด้วย อะไรที่เราคิดว่าเราช่างมันเถอะทนได้ เราก็จะทนไม่ได้ แล้วเดือนพฤษภาคมนะครับมีโอกาสจะเกิดเหตุชัดเจนมากเลยเพราะฉะนั้นนะครับอย่างน้อยๆนะอันนี้ไม่ได้เจาะดวงใครก็จริงนะครับแต่เราพอจะรู้คร่าวๆแล้วนะคะว่าอ๋อมันเป็นประมาณนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราทำไมครับอ๋อรู้แล้วอาจารย์บอกแล้วรอบคอบสิใจเย็นๆสิอย่าปะทะสินะครับโดยเฉพาะเลยนะครับเรื่องความรักถ้าใครมีความรักอยู่นะครับเดือนนี้นะครับระมัดระวังคำพูดกันให้มากๆหน่อยนะครับอย่าประชดประชันกันนะทุกคนนะประคับประคองไปนะครับโมโหโกรธอะไรก็ฮึบๆเอาไว้ก่อนนะครับพูดคุยกันด้วยเหตุผลอย่าใช้อารมณ์นะครับเพราะถ้าอย่างนั้นจากปัญหาเรื่องเล็กๆทำไมครับ กลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมา แก้ไม่ทันนะคราวนี้ ทั้งปัญหาเรื่องงานทั้งปัญหาอารมณ์ส่วนตัวของตัวเองทั้งสิ่งที่ตัวเองคาดหวังทั้งเรื่องความรักทุกอย่างมันจะรวมกันเข้ามา แต่ถ้าเกิดว่าเดือนนี้นะครับฟังแบบอาจารย์แบบคร่าวๆไปซะก่อนแล้วเนี่ยนะโอเคพอจะควบคุมอะไรได้ควบคุมโอเคอาจารย์โอเคเราควบคุมทุกอย่าง สิ่งที่อาจารย์บอกเรื่องไม่ดีไม่เกิดขึ้นอันนี้ถือว่าดีที่สุดเลยนะครับทุกคนนะแล้วจริงๆอาจารย์จะบอกนะคะว่าใครก็ตามตัดสินใจอะไรต่างๆนานาหรือใครที่ไม่เคยดูดวงกับอาจารย์เนี่ยแนะนำนะคะว่าลองมาดูแบบลึกๆสักครั้งหนึ่งนะครับจะได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วดวงเราเป็นยังไงข้อดีข้อเสียจุดเด่นจุดด้อยหรือว่าอะไรที่ต้องแบบอายุรอบนี้เป็นยังไงอะไรเด่นดาวอะไรเด่นส่งผลอะไรทำแล้วจะทำเรียกว่าทำแล้วจะทำให้เหมือนกับว่าเราเนี่ยนะครับคือเกิดขึ้นมาหรือว่า มันส่งผลดีกับชีวิตของเรามากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับการแบบเรื่องราวต่างๆเนี่ยในชีวิตของเราเนี่ยนะครับมันบอกได้หมดนะครับจากดวงของตัวเองแบบชัดๆคือจากวันที่เดือนพศแล้วเวลาเกิดของตัวเองนะครับดวงไม่โกหกนะครับทุกคนคราวนี้ ในจังหวะเดือนนี้ก่อนเลยนะพฤษภาเนี่ย นะครับสำคัญมากเลยคือถ้าเดือนนี้มีปัญหามันจะลามไปเดือนหน้าได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนรู้ไปก่อนอย่างนี้คร่าวๆแล้วนะ ให้ save ตัวเอง นะครับ ระมัดระวังรอบคอบมากที่สุดนะครับอย่าใจร้อนเด็ดขาดนะครับแล้วก็ทุกอย่างเลยนะครับเรื่องความรักนะห้ามประชดประชันเด็ดขาดเพราะถ้าไม่งั้นเรื่องนี้จากที่ไม่มีปัญหามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วสุดท้ายแล้วมันจะไม่ดีถูกต้องไหมฮะไม่ดีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอย่างนั้นรู้ไปก่อนคร่าวๆอย่างนี้แล้วครับเอาไประวังให้ถูกทิศถูกทางนะจ๊ะส่วนใครที่อยากรู้ดวงเต็มแบบลึกๆชัดๆนะครับติดต่ออาจารย์ได้ทางแชทนะหรือนะครับทางเพจดูดวงอาจารย์อุ้มฟันดวงนะครับทุกคนคุยกันสดๆกับอาจารย์ทุกคนแน่นอนเลยครับ แล้วคุยกันสวัสดีครับ